โอ้สวยมาก
โดนัทจะเป็นรอย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มา
วันนี้เราจะมารีวิวไฟคอนเทค
ไฟอะไรนะคะ
ไฟสวยงามค่ะคือ
ไฟสวยงามอ๋อ
หงตัวนี้นี่เอง
วันนี้น้อง Weeya มา
อุ้ย
เที่ยวบ้านพี่อะไรคะ
พี่โยเกิร์ต
พี่โยเกิร์ตใช่ไหมอ่
มีลูกโป่งเล็ก
ลูกโป่งด้วย
นี่ค่ะ
ไหนไฟอะไรคะ
มันเสียแล้ว
เอ้ายัง
ไม่ ถ้ามันโดนไฟฟ้านี่ก็จะไม่ออก
อ๋อต้องปิดไฟเหรอคะ
เดี๋ยว ปิดไฟก่อนนะคะ
อ๋อปิดไฟไหนเปิดดิ
เปิด ไม่ได้
อ้าว
มาเดี๋ยวเปิดให้ เปิดไม่เป็นนะดินี่ไง
นี่ไง อืม สวยไหมคะ
สวยค่ะ
นี่เห็นไหมตัวก็เป็นไฟด้วยเห็นไหมเนี่ย ตัวพี่เป็นไฟเลย
สวยค่ะ
สวยไหมคะ
เปิดเพลงสวยค่ะ
ดูเตียงเป็นไฟเลยเห็นไหมเนี่ย
เปิดเพลงดีกว่า
มาส่องเตียงนี่เนี่ยเตียงเป็นไฟเลย ดูหัวพี่เป็นไฟเลย <laughs>
ขอหน่อย
โอ้สวยมาก
โดนัทจะเป็นรอย เก็บรถเก็บรถ ไม่ไม่เย้ อ้า อ้า เย้ ดังเลยเย้ดังเลย เย้ดังแล้วเข้ามา เขาให้มันเข้าสิ อันเอ้ย บ้านเรามันกินแล้วยำ เอาเข้าไปสิ
<laughs>
มันเข้าได้แต่ว่าถึงตัว แล้วเขาเข้าหน่อยลูกโป่งที่จะแตก ขี้แตกเลย
เอาย่าเข้ามา
พี่ถือให้หน่อย
เอาพ่อถือให้ย่าเข้ามา
ให้พี่ถือ
พี่ถือพี่ถือ
พี่ถือให้หน่อย
<laughs>
เก่งไม่พอแล้ว
เล่นยังไงคะโยเกิร์ต
นี่ค่ะ
โยเกิร์ตบอกก่อนนะเล่นยังไงเล่นยังไง
เฮ้ย นี่
พี่โยเกิร์ตจะทำให้ดูโอ้โหเขาเล่นอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่เราเล่นให้ดู
<laughs> เอาไม่ใช่เขาเล่นยังไง
ใช่
เขาเล่นยังไงอ้าว
เขาเล่นแบบรถเครื่องก็ได้
เหรอเขาไม่ใช่เอาเท้าเหยียบคำจะล้ม
ไม่ใช่
ใช้มือใช้มือใช้มือจับ
เขาไม่เล่นอย่างนั้น ใช้มือ จับแล้วก็วิ่งไปตามเคย
อย่างนี้เหรอ
ไม่
อ้าว
ค่ะ ของอยู่เนี่ย
อ่าลือแล้วค่ะ
อุ้ย
ลือของพี่แล้วค่ะ
เอาพิซซ่าดีกว่า
น้องยะหาอะไรอยู่คะ
ของ หาอันนี้อยู่
หาอะไรคะ เจอยังคะ
ยังไม่เจอ
ไม่เจอ
หาอะไรอ่ะ หาอันนี้ไงคะหาคุณหมอที่ตรวจ
อ๋อคุณหมอ
หาคุณหมอที่ตรวจ
โหเสก
พี่ไม่ไกลล่ะเพราะว่าพี่มีลูกโป่งพี่มีลูกโป่งกันไว้
สบายดีไหมคะ
เหลือกี่เพชร
สบายดีไหม
สบายดีอยู่อ่ะ
สบายดีเหรอคะอ๋อโอเค
จะมาตรวจทำไมสบายดีอยู่
<laughs>
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายอันนี้มันไม่ใช่โทรศัพท์
<laughs>
เดี๋ยวใส่ให้ ใส่ไม่เป็นหรอกใส่เป็น ไม่บอก ไม่บอกเฉลยก็คืออย่างนี้ไง บ๊ายบายอย่าลืมมาสับตะไคร้ให้น้อง Weeya เลยนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปรอบสองนะคะ
ค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายคลิปนี้ยาวเกินแล้ว
ย